ที่รัก ที่รักจ๋า มันห้าโมงแลงแล้วเดะนี่
เว้าจาแล้วกูบ่ค่อยสำบายใจปานใดว่ะ
เออ ไอ้ มันปีใหม่แล้ว เว้าดีดี ม่วนม่วนกับผัวก็ได้ดอก ไอ้ผัวขอเงินไปแก้จักโบกแหน่
เวียกงานการบ่สร้าง ขอแต่เงินไปซะแตกเหล้า กูสิมีเงินมาแต่ไสมาให้มึงเดี๋ยวนี้หึ
เอ้า เจ้าบ่มีแล้วผู้ใดสิมีล่ะที่รัก ผู้เป็นอันที่รักยิ่ง
โอ
ข้อแหน่
เว้ามาได้เนาะงานการบ่รู้จักเฮ็ดขอแต่ตัง
เออ เร็วขอแหน่ขอแหน่ ขอโบกซาวก็พอแล้วบ่ขอหยังหลายดอก
กูบ่มีดอก
อ้าว
โอ้
ขอแหน่บ่ได้ติ
เวียกงานการบ่สร้าง
ขอแหน่ เอามาเร็ว
จักบาท
เอาจักซาวก็ได้ล่ะ พอสิได้ค่าของเมียนี่นะแลงนี้นะ เร็ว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  เอามา เอาเร็วสิไปแก้
อิหยังนะ
สิไปถอนไปแก้พอได้ค่าของเมียตอนค่ำนี่นะ นี่นะ เอามาเร็วเร็ว
อือ เอาไปร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง ให้ ให้ทอนบ่นี่ครับ
บ่บ่ไปหาแก้ให้มันเต็มที่แล้วก็มาค่ะ
บ่ทอนเลยแม่นบ่ เอ้ย เมียข้อยคือผู้จบผู้งามแท้วะ ใจดีพร้อม โอ้ ขอโบกซาวแหน่ให้มาตั้งร้อยหนึ่ง
บ่ไปฟ้าว ฟ้าวไปอันนี้สิได้มา
ฮะ อิหยังเกาะนะ
ฟ้าวไปแก้สิได้มา
อ๋อ อีหลีติเฒ่า
ไป
โอ้ ผู้จบผู้งามเนาะเจ้าเนาะ โอ้ ข้อยนี่ได้เมียดีดีเนาะพู้นน่ะ เมียใจดีขอซาวบาทให้มาร้อยหนึ่งเนาะ โอ้ย ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวกลับมาแลงนี้เด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ย เมียข้อยดีดีเด้อพี่น้องพู้นน่ะ <laughs> ไสเฮ็ด เฮ็ดใหม่เบิ่ง เอ้อ ๆ ไหนเฮ็ด เฮ็ดให้มันคล่อง เฮ็ดให้มันคล่อง
บ่มันมีผักติดอยู่หม้องนี้ซื่อซื่อ
อ๋อโอเค ๆ โอ้ เมียข้อยดีคักพี่น้องเอ้ย